มีตับหวานดูเครื่องในนี่ขางตับย้อนงนตับตัวเฉียสาพันเลพันให้เลยะใส่โพนาลยฝนเลยังฝนเลยอยู่ัดเอาได้าด้สุดเลยไมเว่าขันตกมันบดด้ยของแผของแพผ่านบ้านของแลผ่านบ้านผ่านบ้าน เียโจกทดนี่เลฮันมึงมาอยเคบานเลยบบ้านเาพบ้านยังลซี่มารงโกมด้ยะื้อเาเลยไดรงไตอนีของแท้นี่ใส่ในเขาค่วยเขาอันนั้เขาแวเนาะมาเริ่ไปดับย้อนเลยยกนะ

อตับนะทุกคเปนางไมด้เลยลอ่าอปปิงต้มเนี่ยพี่น้องเนาะีจ้ากันมั้ฮะแล้วลวเปะล่ะบวกลายเอคางกน้ำเกลอุยบวกาเอ้คางคน้เปลี่นันเหรอเมื่อสุ่มแซวนาอกินแบบีใไม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อา่กินมังกรเ้ยนี่มันแพ้ฮะ